อันนี้ข้างหน้าคืออะไรที่เราจะไป
เอาก็จะมีข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระธาตุหลวง
เดี๋ยวไปดู พระธาตุหลวง
อ่า
เขาบอกว่ามีโอ้โห2,000 ปี 2,500 ปีเลยนะมา
โอ้โห ไก่มาเองจ้า
อันนี้ ไม่รู้จริงไม่จริงเดี๋ยวว่าพี่องอาจบอก
อ่า ครับผมครับ
<laughs> ถูกไม่ถูกก็ให้เครดิตพี่องอาจไป
เออ
ครับผมครับ
โอเค
แล้วข้างหน้าจะเป็นอนุสาวรีย์ พระเจ้าชัยเชษฐา
อ่าฮะ
เจ้าชัยเชื้อถา
เชษฐา
เชี่ยถาอ๋อครับผม
พระเจ้า ชัยเชษฐา
ก็ เราไปหาข้อมูลกันเองเนาะ
ครับผมครับครับ
โอเค
ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ตรงนั้นจะเป็นลานนะแล้วข้างหลังก็จะเป็นอะไรนะ
อ่า นู
ของกินของอ๋อจะเป็นพวกแบบตลาด
่น
คล้ายๆตลาด
แบบ ตลาดแบบโบราณ
ขายของฝากอะไรเงี้ย คือเราจะเข้าไปนะแล้วเราก็จะทะลุไปเลยเอาประตูหลังนะเราจะไปรออยู่ตรงนั้นเพราะอันนี้เข้าไปบ่อยแล้ว
ไป
แล้วเราก็จะไปกินเฝอกันนะ
ครับผม
นั่นนั่นนั่นอันพี่น้องเบิ้งรถเบิ้งรถเบิ้งรถ
ดูรถก็แปลกดีนะ
รถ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  <laughs> สี่ประตู
จะเดินตุ๊ติ้งป่ะ เนี่ย
สาธุเนาะ
โอ้
ขอให้นกเป็นอะไร
รักกันนานๆนะนกนะ ไป
ไหนเปิดตรงไหนแก้ว
หลบกันเลย
ได้เด้อผ้าถุงเขาจะใส่เลย
อ๋อไล่เดียวกันบ่เนี่ย
ลายเดียวกันนะ นี่ง่ายๆใส่ท่าแบบนี้
อันนี้แป๋ว วราภรณ์เขาจะซื้อชุดนะ
ลองก่อน
ลองก่อนลองก่อน
อกเท่าไหร่36ว่ะ
ใช่ ไล่เดียวกัน
เอาเครื่องประดับด้วยสวย
สวยอ่ะ
งามอยู่ละอ่ะ
อุ้ย
อุ๊ยสวยเลยวะ
เสื้อนี่ก็ใส่ผ้าถุงหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเข็มขัดใส่ให้
แต่อ้วนว่ะเสียทีอ้วนอ่ะ
มันต้องถอดเสื้อออกข้างในอะ
ใช่
เดี๋ยวลองใส่ก่อน
ไม่เป็นไร ไม่งั้นก็ถอดเสื้อออกก็ได้แล้ว
ถอดแค่เสื้อตัวข้างในออก
ได้ถอดแค่เสื้อข้างในออก
ใช่
อ๋อเป็นของเพิ่นเป็นเสื้อมีทองมาดิ
อืม
งาม <laughs> สาวลาวสาวไทยใส่เป็น
สวยไหม
สวยนะ
ชุดไทยได้
สวยเนาะ สวยเนาะ
ถูกด้วยมั้ยราคาไม่แพง
เออสีม่วงก็สวย
เออสีนั้นก็งาม
เออสีเอ้ยไม่ใช่สีม่วงดิสีชมพู
ชมพู
สีแดงก็สวยป้าสีน้ำเงินก็สวย
ไม่มีลายสี
เออ
นะ
ก็มาเลือกเอาเลย
เอาขอดูสีแดงขอดูสีแดงหน่อยค่ะ เฮ้ยสีแดงก็สวย
ใช่สีแดงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แต่ว่าชอบสีนี้นะ
สีนี้หรอ
สีนี้เย็นตา
อืมสีนี้สวยดี
ไม่เบื่อได้ทุกงาน
อืม สวยดีเออได้ทุกงานจริง
ได้ทุกงาน
อัน
หาซื้อยากนะ
ถ้าเป็นอันนี้เดี๋ยวเอ็นอันนี้กระโปรงให้ก็500เอ้ยไม่ใช่
อันนี้550อันนี้150ก็เป็น600 700 700
อันนี้เสือ300เนี่ย
แมน 300อันนี้250เป็น550อันนี้150
เสือ 200 อืม
600 700 บาท
เอาไม่ได้แถมสร้อยด้วยเหรอ
<laughs> สร้อยนี้150 บาทให้100 บาทนี่สร้อยนี่
เออสร้อย
เป็น800เนี่ยมันคือ850ให้800เองครบเซ็ตงาม
อืม
<laughs> เนี่ยหันไปหากล้อง
อืม
สวยป่ะพี่น้อง
สวยสวย
ข่อยคือคนเวียงจันทน์บ่ข่อยใส่แล้ว <laughs> เออ นี่ลดได้เท่าไหร่นี่
800เอา750ประเดิมให้
อ่ะ
อ๋อ
คนเฮงคนหมานเนี่ยครบเซตนี่เลย
จะนะ
750สิ
แม่น750 บาท
สวยอยู่มะมันผ้าดีนะเนี่ย
อันนี้ก็ลองในให้เรียบร้อยอันนี้ก็ซับให้เรียบร้อยใส่สบายซักง่าย
อืมอืม แต่ว่ามันต้อง มา
เอาไปอีก20 บาท730
<laughs>
อีหลีจบไปเลย
เอามาซื้อ
เออ
เออ
ง่ายขายคล่องบ่ใส่ไทย
เออ
อ๋อ
หูบ่
บ่สิถอดไอ้ตัวอัน
ข้างในแล้วก็ใส่
ถอดเสื้อข้างในออกแม่น
ถอดเสื้อข้างในค่ะได้ได้ได้
นี่ ในที่สุดก็จบที่700เท่าไหร่นะ
730 บาท
30 ถ้าเป็นเงินลาวเท่าไหร่นะ
เงินลาวคูณให้เพิ่นดูเห็นไหมคะคูณให้
เงินลาวเท่าไหร่เงินลาว
เป็นเงินลาว
คูณ730คูณ500
730คูณ500
เออ
300,000
เท่าไหร่นะ
โอ้
65,000 กีบ
365,000 อ๋อ5,000กีบ
ใจก็ได้เงินหลายแท้
โอ
ชุดนี้ 300,000กว่า
้
อ๋อข่อยซื้อมา360,000พู้นเด้อแหน่สุดเนี่ย
อืมนอน
เออ
ถอดไม่ถอดนี่ออกอ่ะ
ถอดอยู่ถอดอยู่
เปลี่ยนข้างในไหมเปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวข้างในก็ได้เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ข้างใน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนถอดแค่เสื้อเฉยๆค่ะ
มาเดี๋ยวนะคะ
และแล้วเราก็ได้สุดสวยๆค่ะ นี่
เนอะ
สวยกว่าพี่น้องนะคะสวย
สวยมากเออน่ารักอันนี้เป็นสาวลาวแล้วเนี่ย
สาระสำบายดี ไปค่ะ
เอาละนี่
จะไปหาลุงชันชัย
นี่ผมก็ได้ชุดแล้วนี่
คุณก๊อฟก็ได้เหมือนกันนะคะ
สวัสดี
สำบายดีเมืองลาว <laughs> โอเค
สบายดี สบายดีเมืองลาว
ไป